เห็นในฝันก็คือเป็นญาติเมื่อชาติก่อน <laughs> ท่านก็เลยมาทำบุญด้วย
ผมก็ยังสงสัยอาจารย์
สาธุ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  คุณโยมตัวนี้เอาลงลงไปตู้เลยนะลงตู้น้องเอขายตัวนี้หน่อย ขายตัวนี้หน่อยเออ
กับข้าวนี่ถวายเลยไหมคะ
เออเอาเอาเอาลงลงลงตู้ก่อนก็ได้นะลองซ้อมลงตู้ก่อนก็ได้ ซ้อมลงตู้ก่อนคุณโยมเอาซ้อมลงตู้ก่อนก็ได้ ลงตู้ก่อนก็ได้ เออตู้
ไม่ได้บาท
ดู
อยู่กันก็ได้อยู่กันก็ได้นะ
เดี๋ยวขอถ่ายหน้าซองก่อนนะ
ถ่ายหน้าจอ
คุณโยมอายุกี่ปีแล้ว อายุกี่ปีแล้ว แปดสิบหกโอ้ เจ็ดสิบ
แล้วจากบ้านอะไรอาจารย์
สาธุสาธุ ตักบาตรเป็นพลังบุญเลย
จากบาทเออ
อะไรเป็น พอพ่อเรือนจำนะของจังหวัดที่ว่า
เราเรือนจำผมก็เรือนจำ
พ่อเรือนจำ เรือนจำเป็นจังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอ๋อ
แต่ผมมาอยู่นี่แล้วอาจารย์ผมก็เสียแล้ว
โอ้สาธุสาธุสาธุ สาธุ อ๋อ
ก็แปลกนะอาจารย์นะฝันฝันจำได้ยังไง
โอ้ สาธุสาธุสาธุมีคนฝันเห็นแต่จะมาช่วงจะมาป่วยก็ฝันบ่อยนะคุณโยมเนี่ยว่าเราฝันเห็นนี่ เออบางคนก็ฝันว่าหลวงพ่อ อะไรนะน้องเนียนนะฝันเห็นหลวงพ่อตายไปแล้วก็กระดูกขาวหมด
อืม
นี่คือได้ยินไหมน้องเนียนได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ครับ
จะมามรณภาพไป เขาก็เห็นกระดูกของพ่อนี่ เห็นมันกระดูกขาวเหมือนกับพระอรหันต์โยมเขาพูดให้ฟังพ่อก็โอ้ ยังไม่ตายยังไม่ตายก็คิดว่างั้นนะโยมก็ฝันว่าเห็นโยมก็มาฝันเห็นอาตมาไม่เคยเห็นหน้ากันก็
ครับ
มามาเห็น หน้ากันในวันนี้
ก็เลยต้องมากราบ
ในความฝันคนยังไงก็ขอพลังบุญว่าเราเคย
ครับ
เอื้อเฟื้อต่อกันเมื่อชาติก่อนชาตินี้ก็ มาเจอกันแต่ไม่เคยเห็นก็เห็นหน้ากัน
ครับ
จิตใจคงจะโน้มถึงกันอยู่แล้วดังฝันไม่ได้ฝันง่ายๆนะคุณโยม
โอ้ผมก็เอ๊ะ
ฝันความฝันไม่ได้ฝันง่ายๆนะ
อืม
เกิดมาเราเหมือนกัน <coughs> จะฝันไม่ได้ฝันง่ายๆถ้าไม่มีความผูกพัน
ครับ
ต่อกันไม่ได้ฝันง่ายๆคุณโยมก็คงเป็นพลังบุญหลวงพ่อหยิบแปลงส่งให้ ฝันเห็นธรรมะธรรมะก็ขอบุญบารมีหลวงพ่อที่ทำมาในชาตินี้ ให้คุณโยมมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญจะเดินในหน้าที่การงานพร้อมด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะภละทุกทิพาลาธิการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุ คุณโยมเอาไปกรวดน้ำตรงนั้นเลยนะกรวดไปตรงนั้นเลยนั่งตรงนั้นเลยยืนนั่งตรงนั้นเลย
ครับครับ มีมีมีที่กดอยู่อาจารย์
บอกอ่ะได้ได้ได้ต้องเถอะ
เดี๋ยวพี่หยอดในปากก่อนได้ไหมไม่ใส่ปาก
โอ้โอ้ได้ได้ได้จากบาทก่อนก็ได้จากบาทก่อน แต่ก็ได้ก็ได้สองไงสองสองที่ สาธุสาธุ เดี๋ยวให้ทำเนี่ย ถ่ายใกล้ๆหน่อยคนโยมนะใส่ไกล <laughs> ถ่ายใกล้ๆหน่อย
อ่าไปไว้ใส่บ้างไป
เออ เออสาธุสาธุสาธุ
มันก็เป็นเรื่อง เรื่องแปลกนะอาจารย์นะ
ใช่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 นี่ อ่า ไม่เคยเจอกันก็คืออาจจะเป็นบุญ ชาติที่ผ่านมาเคย เกื้อกูลต่อกัน
เดี๋ยวนะ
วันนี้เป็นวัน พุธที่ ที่เก้าเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณโยมสมบูรณ์ มาศประมุข พ่อเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มาทำบุญวันนี้พ่อมีญาติธรรมนางสาวลักษณากร ศรีสวัสดิ์ได้มาทำบุญอาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อเพชรเจ้าใหญ่เมืองแปลงจงปกปักรักษา นายสมบูรณ์ มาศประมุข พ่อเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคุณโยมลักษณากร ศรีสวัสดิ์ขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิกาลาธิการทุกเมื่อทุกท่านเถิดสาธุสาธุ ยังจากบาทแล้วก็มาถวายอาตมาด้วยนี่ก็เยอะเลย เยอะเลย ความฝันก็ฝันเห็นอาตมาไม่เคยเจอกันก็ฝันเห็นก็ คงจะมีความเอื้ออาทรต่อกันนะไม่ได้ฝันง่ายๆความฝันไม่ได้ฝันง่ายๆนะ